เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมและวันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตกันอีกแล้วนะฮะกับกิจกรรมใหม่นะครับนะฮะใครที่ชอบของฟรีเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆเลยนะครับผมซึ่ง แจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเกมนี้นะฮะแน่นอนแหละมันเป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ อัปเดตมาพร้อมกันกับแชมเปี้ยนตัวใหม่เลยนะครับมาพร้อมกันกับตัวของ wukong นี้นะฮะนี่เลยนะครับแล้วก็อีเวนต์เนี่ยแม่งแจก wukong ด้วยนะครับผม พูดแล้วอยากจะร้องไห้ <laughs> ผมซื้อไปแล้วอะนะครับผม เมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ผมกดเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันไม่มีแจ้งเตือนนะเว้ยผมก็เลยซื้อไปนะครับนึกว่าไม่มีอีเวนต์พอผม ประมาณผ่านไปสักประมาณ9 โมงเนี่ยผมมาเปิดดูทีอ้าวแม่งมีอีเวนต์เฉยเลย <laughs> ซื้อไปเนี่ยเสียตังค์เสียดายตังค์เลยอ่ะโอ้โห นะฮะไม่เป็นไรนะครับคิดซะว่าเรา ส่งเสริมผู้พัฒนาแล้วกัน <laughs> นะครับผมนี่เลยนะครับของฟรีในรอบนี้นะครับเราจะได้แชมเปี้ยนตัวนี้นะครับผม บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆเลยนะครับเกมอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่เกมนี้แชมเปี้ยนมาใหม่ฮีโร่มาใหม่แม่งแจกฟรีอย่างเดียวเลย <laughs> นะครับนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับดูซิมี skin อะไรบ้างวะ skin มีอยู่ประมาณ2 skin นะครับ มี2 skin นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้แล้วกันแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ โอเคนะครับ เป็นกิจกรรมที่อาจต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องเราเนี่ยนะครับสำหรับใครที่มาดูใหม่นะเราก็จะอัปเดต ให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่ากิจกรรมนอกเกมกิจกรรมในเกมกิจกรรมแจกเยอะแจกน้อยเนี่ยผมอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู โดยเร็วที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วนะครับบ่าย 3กว่าแล้วถ้าเกิดว่ามาช้าวันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันพอดีว่าติดงานนะครับโอเคนะครับ นี่เลยนะครับความท้าทายของ wukong เนาะนะครับฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นรางวัลนะที่เราจะได้นะครับก็จะมีโพโลคอนนะครับกับบลูโมดนะฮะนี่เลยไฮไลท์ของเรานะฮะแชมเปี้ยนฟรีนะครับกับ wukong ของเรา นะฮะกดไปที่เข้าร่วมเลย นะครับนี่เลยนะฮะ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่1เดือน1นะครับ ปีหน้านั่นเองนะครับผม กดดูรายละเอียดนะครับนี่เลยนะฮะก็คือว่า wukong ราชันวานอนมาถึงลิฟต์แล้วทำภารกิจทีม wukong ทั้งหมดให้เสร็จสิ้นเพื่อปลดล็อกแชมเปี้ยนได้ฟรี รางวัล แชมเปี้ยน wukong นะครับ XP Boost 2 ชิ้นโพโลคอน50เหรียญและบลูโหมด600 หน่วยนะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะบลูโหมดเนี่ย นะครับ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับรายละเอียดก็มาดูได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูภารกิจ ดูตรงนี้ก่อนเกี่ยวกับนี่เราไม่ต้องสนใจมากนะครับมาดูภารกิจเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้มันเสร็จเลยทีเดียวก็ได้นะครับมันก็จะแบ่งเป็นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ภารกิจให้เราได้ทำนะครับอันแรกเนี่ยซี่กับ <laughs> ไม่ใช่สู้กับข้าโอ้โหอ่านผิดแล้วกูนะฮะแม่ดูดิเขาภาษาไทยตกสระอูไปอยู่ข้างบน <laughs> นะครับสู้กับข้าอันแรกเนี่ยผมทำเสร็จไปแล้วนะมันมีเครื่องหมายติ๊กถูกไปแล้วนะครับ มาดูอันที่2นะครับ อันที่2เนี่ยนะครับภารกิจที่2เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเห็นไหมนะครับเล่น3เกมโดยมีแชมเปี้ยนจาก lonia อยู่ในทีมเดียวกันกับคุณหรือชนะ3เกม นะครับเราเลือกทำอันไหนก็ได้นะครับเราทำอันไหนเสร็จก่อนก็อันนั้นแหละนะครับผม แชมเปี้ยนจาก lonia คืออะไรนะครับแชมเปี้ยน lonia ก็คือเป็นเหมือนดินแดนอะดินแดนที่แชมเปี้ยนเขาอยู่กันอะนะครับก็จะมี wukong มีหลายตัวเลยนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเนาะหรือว่าใครจะไปดูในเน็ตก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีสังเกตในเกมง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูคำเพื่อนๆกดไปที่ wukong นะครับเนี่ยสังเกตว่าพื้นหลังของเขาเนี่ยนะครับถ้าตัวอื่นที่มันมีพื้นหลังแบบเดียวกันกับ wukong เนี่ยก็คือมันมาจากดินแดน lonia เดียวกันนะครับ มันจะมี lonia เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีอาคาลินะ ใช่ปะ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องแชมเปี้ยนนะครับ อาคารินะครับมีอาคาริตัวหนึ่งเห็นไหมพื้นหลังมันเหมือนกันนะครับมันมาจาก lonia นะครับมาจากที่เดียวกันดินแดนเดียวกันนะครับ อารินะครับอาริก็ใช่นะครับ อาริอาคารินะฮะ ต่อไปก็ จินนะครับจิน นี่เลยนะครับ นี่จินนะครับก็สังเกตดูได้ง่ายๆนะครับพื้นหลังมันเหมือนกันแสดงว่ามันมาจากดินแดนเดียวกันประมาณนี้นะครับสำหรับการดูว่าแชมเปี้ยนตัวไหนมันคือแชมเปี้ยนจาก lonia นะฮะกดเข้าไปที่อีเวนต์ต่อนะครับ ตรงนี้ก็ อันที่3เนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนะก็คือเราจะต้องทำอันที่2ให้มันเสร็จก่อนนะครับเราถึงจะปลดล็อกอันที่3ได้นะครับก็ทำให้มันเสร็จเลยแหละวันเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็ได้แล้วนะครับกับแชมเปี้ยนฟรีตัวนี้นะครับ wukong เนาะนะครับนี่เลย มีประมาณเท่านี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับหรือว่าใครที่เพิ่งเลิกงานนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดเข้าเกมตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย แนะนำให้ดูคลิปผมก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เสียใจทีหลังแบบผม <laughs> นะฮะซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับก็มาดูตรงนี้กันได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับโอเคหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ